สวยทั้งแก๊ง น้องหยดน้ำ พุ่งธุรกิจธุรกิจใหม่ เปิดร้านวันแรกคุณแม่ขวัญดี แม่ขวัญฤดีมาร่วมร่วมยินดีและสู้โควิด ธุรกิจถึงใหม่ เป็นอีกหนึ่งสาวสวยที่โสดและสละล่ะค่ะสำหรับน้องน้องหยดน้ำ ภัทรากุล ลูกสาวของดีเดดาราดังอย่างซุปตาขวัญขวัญมดีแม่ขวัญฤดี ที่ตอนนี้เธอกำลังจะอินเฟรชแบบหนักมากกับล่าสุดกับหนุ่มกรณ์และหนุ่มรักเรียนนอกเจ้าของธุรกิจร้านกาแฟอยู่ที่วิเทอร์ และล่าสุดในอินสตาแกรมของน้องหยดน้ำเธอก็ได้โพสต์ภาพที่ถ่ายจากหน้าร้านและธุรกิจคาชานมไข่มุก